สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็มาดูระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ดูดน้ำจากใต้ดินนะครับโซลาร์เซลล์ แผ่นโมโน จำนวน 4 แผ่นนะครับนี่ submerse ขนาด 1.5 แรงม้านะครับดูดน้ำลึกประมาณ 60 เมตร งบประมาณทั้งหมดนะครับก็โดยรวมแผงโซลาร์เซลล์ 32,000 บาทนะครับพร้อมติดตั้ง 32,000 บาท แล้วก็ เจาะน้ำบาดาลลึก 80 เมตร บ่อ 5 นิ้วนะครับ 8,000 บาท รวมงบประมาณก็ 40,000 บาท ตัวกลมๆตัวเลขกลมๆก็ 40,000 บาทนะครับ ช่วงนี้ฝนตกไม่ ตรงตามฤดูกาล ที่นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พื้นที่โดยรอบทุ่งนาโดยรอบของเพื่อนบ้านข้างเคียงก็ ข้าวก็ไม่สวยไม่งามนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำ แต่ของเราก็มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำมาช่วย ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ คือฝนตกไม่พอที่จะมีน้ำหล่อเลี้ยงข้าวเพราะว่าข้าวต้องการน้ำมากนะครับถ้าน้ำพอแต่เปียกดินฝนตกพอแต่เปียกดิน ก็มีแต่หญ้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดู พื้นที่ข้างเคียงที่ไม่มี น้ำว่าข้าวสวยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จุดตรงนี้ก็ หญ้ารกหน่อยเราก็จะตัดเพื่อให้ ข้าวแตก ยอดออกมาใหม่มันก็จะสูงกว่าต้นหญ้านะครับ อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กำลังสวยงามนะครับนี่ ก็ใช้น้ำโซลาร์เซลล์ช่วยดูดน้ำโซลาร์เซลล์ปล่อยลงมา ช่วยนะครับ มาดูพื้นที่ข้างเคียง นะ อันนี้คือทุ่งนาพื้นที่ข้างเคียงนะครับ นี่ ฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อวานแบบ ตกพอแต่มีน้ำหน่อยๆเดี๋ยวสักหน่อยก็จะแห้งนะครับ ข้าวก็จะแดงแบบนี้นะครับ ข้าวไม่มีน้ำ แต่ของเรามีระบบโซลาร์เซลล์ก็พอที่จะ อยู่ได้นะครับข้าวต้นข้าวพอโต ลงทุน 40,000 บาทในการ ขุดบ่อบาดาล ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ถือว่าคุ้ม นอกจากเราจะมีน้ำลงนาข้าวแล้วเดี๋ยวโครงการต่อไปก็ว่าจะขุดร่องนะครับทำร่อง ขุดทำร่องแล้วก็จะปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยอยู่ตามคันนา แล้วก็ทำเป็นร่องระบายน้ำให้น้ำมันไหล คล้ายๆกับคลองไส้ไก่ แต่เราจะลงทุนน้อยโดยใช้รถไถดันคันนา ดันคันนาให้เป็นร่อง ดันคันนาสองคันนาติดกันนะครับ เหมือนเป็นร่องกลางเพื่อปล่อยน้ำลงไป อันนี้เป็นโครงการว่าจะทำแบบนั้นนะครับ เนี่ยถามว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันดูดน้ำมันสามารถเลี้ยงข้าวได้ประมาณกี่ไร่นะครับ เท่าที่สังเกตดูก็ประมาณสัก 10 ไร่นะครับ สักประมาณ 10 ไร่ ถ้าเกินนั้น น้ำมันไหลไม่ทันนะครับ เพราะว่าน้ำไหลไปพอเต็มทุ่งนาหนึ่งก็จะไปหล่อเลี้ยงข้าวอีกทุ่งนาหนึ่ง น้ำก็จะค่อยแห้งไปเรื่อยๆ มันแห้งตามไปเรื่อยเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกน้ำก็จะแห้งไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีฝนตกลงมาช่วยหน่อย มีน้ำโซลาร์เซลล์ปล่อยลงไปด้วย มันก็จะทำให้มันมีน้ำเพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยน้ำโซลาร์เซลล์มันก็แห้งได้นะครับ ถึงจะเติมลงไปในทุ่งนามันก็แห้งได้ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ